อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับ เจอป้าย บอกว่าโบราณสถานดอนธาตุนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โบราณสถานดอนธาตุอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับ ตามป้ายบอก เดี๋ยวลงไปตรงนี้นะครับ บริเวณนี้อุดมสมบูรณ์ครับคุณผู้ชม บ้านดงขวางตำบลสงยางอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ ตามป้ายบอกว่ามี โบราณสถานดอนธาตุนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูนะครับ บ้านดงขวางนะครับ ตามป้ายเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี้มีไหมใช่ไหม เขาบอกว่าวัดป่านะครับ ยังไม่เจอเลยนะครับ เดี๋ยวถามชาวบ้านก็แล้วกันนะครับ สรุปแล้วยังไม่ใช่นะครับหมู่บ้านที่ผ่านมานะครับ สอบถาม ชาวบ้านเมื่อสักครู่เขาบอกว่าอยู่หมู่บ้านข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ โบราณสถานดอนธาตุครับเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ถามชาวบ้านเมื่อสักครู่เขาบอกว่าอยู่บ้านโพนจานนะครับหมู่บ้านนี้แหละบ้านโพนจาน ตำบลสงยางอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับ ชาวบ้านเขาบอกว่าอยู่ที่วัดป่านะครับ ตรงไหนเนาะเนี่ยน่าจะเป็นตรงไหนตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองถามชาวบ้านดูนะครับ วัดดอนธาตุนะครับ เห็นป้ายแล้วครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ถนนดีทีเดียวครับ วัดป่าดอนธาตุนะครับ ชื่อวัดนะครับ วัดป่าดอนธาตุตำบลสงยางอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันครับ สวัสดีครับ ไสนอครับดอนธาตุอยู่หม่องใดครับไอ้โบราณสถานเพิ่นว่านี่ โบราณสถานดอนธาตุนั่นบ่ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปชมโบราณสถานดอนธาตุกันครับ โอ้เพิ่นกำลังปั้นนี่อย่างงามเลยตัวนี้ บ่นี่บ่ครับโบราณสถานดอนธาตุนี่บ่ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ โบราณสถานดอนธาตุ ขาวๆนี่แหละเพิ่นว่า เอา โอ้มีรูปปั้น น่ากลัวทีเดียวครับ เอาพาขี่รอบเดี๋ยวจะเข้าไปดูโบราณสถานแล้วนะครับตอนนี้
พวกนรกให้เด็กน้อยมันย่านมันเห็น
เห็นว่า <laughs> คุณผู้ชม เพิ่นกำลังปั้นนะครับเดี๋ยวสิลงสีแม่นบ่ครับนี่พวกเปรตพวกหยังนี่
แม่น
หันแล้วปั้นแล้วจังสิลงสีบ่ครับ คุณผู้ชม เขาเอิ้นว่าวัดดอนธาตุบ่ครับวัดนี่ แม่นบ่ครับนี่ ชื่อวัดดอนธาตุได้เนาะ
วัดป่าดอนธาตุ
วัดป่าดอนธาตุบ่ครับบ้านอีหยังครับนี่
บ้านบ่อบึง
เอ้าบ้านบ่อบึงบ่นี่ อำเภอหยัง
อำเภอมหาตำบลสงยางครับ
อ๋อบ่อยู่ในเขตของบ้านบ่อบึงบ่ครับเนี่ย บ้านบ่อบึงเพิ่นว่า ตำบลสงยางอำเภอ มหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับ เพิ่นกำลังปั่น โอ้เขาบูรณะไว้นะครับ แบบ ทำสีขาวๆในครอบไว้ นะครับ จริงๆนะเป็น ของโบราณนะครับ อยู่ข้างในแล้วก็ ทำตัว สีใหม่อะไรใหม่นะครับ ครอบไว้เลยนะครับ เป็นวัดป่าดอนธาตุนะครับ ครอบไว้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ